ตอนผมหนุ่มๆ อายุ สิบแปด สิบเก้า เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สี่ปีนั้นเป็นสี่ปีที่ทำให้ เราเปลี่ยนโลกทัศน์จาก เด็กในซอยออกมาสู่สังคม เห็นว่าสังคมลำบาก ผมเปลี่ยนจาก มุมมองที่จะ แต่งงานมีครอบครัว มีสถานะ กลับกลายเป็น เดินตามรอย มหาบุรุษมาตมะคานธี พระพุทธเจ้าเพื่อ ช่วยเหลือปัญหาสังคมไทย ผ่านมาบัดนี้ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว อายุใกล้เจ็ดสิบแล้ว สังคมก็ ยังเป็นประมาณนี้อยู่ ยังมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเยอะมากเลย ผม โดดเข้าไปศึกษาหลายสำนัก สวนโมกข์ธรรมกายสันติอโศก บ้างก็บอกไปลดกิเลสก่อนแล้วก็ไปคิดช่วยเหลือคนอื่น ผมก็ทำตาม ไปอยู่ไต้หวันเขาบอกว่าลดกิเลสไปด้วยช่วยเหลือคนอื่นไปด้วย อันนี้ผมก็เห็นด้วย มาบัดนี้ วัยแรกแย้มแง้มฝาโลงละ จะเจ็ดสิบแล้ว เวลาเหลือน้อยละ แต่เห็นสังคมไทยก็ยังถกเถียงกันในเรื่องที่ว่า
You and uh, this lady people.
เราจะเอาแค่ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นทำแบบ ตามเรา หรือว่าเราจะโดดออกไปช่วยเหลือสังคมเลย ตอนนี้ก็เห็นมีหลายกระแส มีความเห็นขัดแย้งกันระหว่าง การปกป้องสถาบันกษัตริย์ กับเรื่องการ รับใช้ประชาชน รู้สึกโยงกันไปโยงกันมาจนงงไปหมด ตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้ ชนชั้นกลาง หรือแม้แต่ชนชั้นสูงเนี่ย แค่เพียงลดตัวลงไป ช่วยเหลือชนชั้นล่างแค่เพียงเป็นครั้งคราวก็ยังดี ไม่ต้องมาถกเถียงทะเลาะทฤษฎีอะไรกันมาก นะ บ้านเราเหมือนกับว่ามีแต่ภาษามีแต่คำพูด มีแต่คำว่าอะไรดีกว่าอะไร แต่เราไม่ค่อยเห็นตัวอย่าง คนที่เสียสละจริงจัง ข้อสำคัญคือต่อเนื่อง เห็นก็มีทำบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ถกเถียงทฤษฎีกันไป ผมเนี่ย ประทับใจ ชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้า อาแปะอาม่าที่ ขายของลำบากเดือดร้อน อยู่ริมถนน ตรงนั้นเป็นจุดที่เขาพอจะดิ้นรนได้ รวมไปถึงที่มองไม่ค่อยเห็นก็คือ ชาวนาชาวไร่เกษตรกรที่ ต้องทุ่มเทชีวิต เพื่อให้ได้มีกินมีใช้พอสมควร เพราะว่าสังคมบ้านเราเนี่ยมันยังมีช่องว่างอยู่เยอะเลย ทำอย่างไรจะ สร้างขบวนการเหมือนอย่างที่ผมเห็นในฉือจี้ เน้นการเอาใจใส่ดูแลต่อเนื่อง เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะมอบความรัก ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เราก็จะมีชุมชนผู้สูงอายุที่ไว้ใจกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ยิ่งมีองค์ความรู้ทางด้านสุขภาพ มาเผื่อแผ่กัน หรืออบรมคนที่อยู่ในวัยเดียวกันออกมา เป็นทีม เป็นความสามารถเฉพาะด้าน มันก็จะยิ่งน่าอบอุ่น แล้วก็เป็นชีวิต คนแก่ที่ไม่เหงา เป็นผู้สูงวัยที่มีความสุข ผมอยากจะทำอย่างนั้นจังเลย ผมอยากจะหาเพื่อนหาพวก มารวมตัวรวมกลุ่มกัน ผมไม่อยากจะถกเถียงแล้วว่าใครถูกใครผิด ใครเลวใครชั่ว ใครสีเหลืองสี แดงสีส้ม พอละนะ หมดเวลาแล้วที่จะไปเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้ ก็จะลงมือทำ แม้ว่าจะไม่ได้ทำทุกวัน แต่อยากจะทำ จริงจังให้มากขึ้น รวมหมู่รวมกลุ่มแล้วก็ ถ่ายทอด อุดมการณ์ถ่ายทอดเจตนารมณ์นี้ลงไปที่คนหนุ่มสาวให้เขารู้ว่า ตรงนี้ต่างหากที่สังคมไทยเราต้องการ รวมตัวกันเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน อย่าแต่พูดอย่าแต่ถกเถียง เอาทฤษฎีเอาความเชื่อของตัวเองไปข่มคนอื่นไปตำหนิคนอื่นไปว่าคนอื่น ผมชอบ กลุ่มที่พูดเชิงบวก ให้เกียรติชื่นชม แล้วก็เอื้ออาทรกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำแต่ปาก แล้วก็ โจมตีกันมากมาย ประเทศไทยเนี่ย เป็นมาชนิลา นานละ น่าจะมีกลุ่มองค์กรที่ เราไว้ใจกัน มั่นใจกัน รักกัน ให้ได้จริงๆมากขึ้น